ค่ะแล้วมาต่อกันที่รุ่นที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามพี่ม่อนเหมือนเดิมนะคะว่ารุ่นที่สามนี่แตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงแต่มองด้วยตานี่รู้เลยไม่เหมือนกันนะคะนี่ต่างกันเลยอันนี้เขามีชื่อรุ่นว่าอะไรคะพี่ม่อนคะ
ครับผม อ่าโอเคก็ตัวนี้จะเป็นของตระกูล Hino Mega Victor นั่นเองนะครับ
อ่า
อ่าต้องบอกเลยว่า Mega Victor เนี้ยมันจะแบ่งด้วยกันอยู่ประมาณสองรุ่นหลักๆจะเป็นรุ่นที่มีคิ้วใต้แก้มกับไม่มีคิ้วใต้แก้ม
ค่ะ อ่า
อ่ารุ่นที่มีคิ้วใต้แก้มเนี่ยเขาจะมีคิ้วใต้แก้มอยู่ทางอยู่ทางด้านบน
อ่าทางด้านบนตรงนี้
อ่าจะเป็นรุ่นหัวสูงแต่ตัวนี้ไม่ได้มีคิ้วใต้แก้ม
ค่ะ อ่า
ก็จะเป็นรุ่นเล็กแต่ตัวนี้จะมีพิเศษนั่นก็คือเสริมชายล่างลงมานั่นเอง
ค่ะ อ่าชายล่างนี่ส่วนไหนคะ
อ่า อันนี้เราจะเรียกว่าชายล่างนี่น้องป๊อกกี้อ่าครับผม
อ่าตรงนี้ชายล่างโอเค
โอเคแล้วน้องป๊อกกี้อยากรู้อยากอยากรู้จักอะไรอีก
แล้วก็ เออตรงนี้นี่เลยไหนนะนี่ตรงนี้ตรงนี้
ตัวไหนดีตัวไหนดี อ่ะตัวนี้ละกันตัวนี้ก็จะเป็น
ไม่เพราะว่ารุ่นอื่นที่เราดูมาไม่มีอ่า
ใช่ใช่ก็ตัวนี้เป็นช่องไฟสปอตไลท์นั่นเอง
ค่ะ
ก็รุ่นฮีโน่ตัวนี้วิกเตอร์อ่ะจะเป็น รุ่นที่มีช่องไฟ daylight
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเวลาเราไปติดตั้งเนี่ยเราสวมทับกับโครงเดิมได้เลย
อ่าค่ะ
อ่าเราไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยตัวนี้จะเป็นช่องไฟ
อ่า
daylight นั่นเองจุดเด่นของเขานะครับ
อ่า
คำว่าชุดเต็มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแผ่นปิดบนกันชน
อ่า
คิ้วกรอบกันชน
อ่าตรงนี้
เลี่ยมมุมกันชนทางด้านข้าง
อ่าตรงนี้
แล้วก็แป๊บกันชนล่าง
ค่ะ
รวมไปถึงชายล่างด้วยเราจึงเรียกว่าประกอบชุดเต็มก็ตัวนี้เสริมชายไฮเทค
แล้วตรงนี้ อืม ค่ะ
ลูกค้าบางคนก็ไม่เอาชายบางคนก็เอาชายแล้วแต่ชอบ
อ่าแล้วแต่ชอบ
อ่าใช่แล้ว กันชนของร้านเราเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายอย่างเลยอยากได้รุ่นไหนเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้
ค่ะ
ชิ้นงานของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณลูกค้าเนี่ยถ้าได้ซื้อไปแล้วเนี่ยรับรองประทับใจเลยเพราะว่างานของเราเนี่ยชุบ CHROMIUM เนี่ยมาเป็นอย่างดีหนาและเงางามเลยเราการันตีได้เลยว่าง่วนเฮงเนี่ย เป็นผู้นำทางด้านการแต่งรถบรรทุกและจัดจำหน่ายอะไหล่แต่งเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน รายการกันเลยทีเดียวนะครับ
อืมนะคะใครสนใจแต่ละรุ่นนี่คือราคาจะแตกต่างกันออกไปไหมคะ
ใช่ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะได้เป็นกันชนตัวเดียวๆหรือจะเป็นกันชนชุดเต็มทางร้านเราเนี่ย
อ่า ค่ะ อ๋อ
มีการบริการเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยได้อย่างประทับใจแน่นอนสามารถเลือกซื้อได้เลยอยากได้แบบไหนทางร้านเราจัดให้นะครับ
ค่ะ อ่าหรือว่าสามารถสั่งทำเพิ่มเติมได้อยากได้แบบเป็น
ใช่แล้ว
Limited Edition แบบของตัว่เองก็สามารถสั่งได้นะคะอ่า
ใช ใช่แล้ว ใช่แล้วครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยร้านเรามีวิศวกรในการออกแบบ
อื
ลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยว่าสั่งงานกับร้านง่วนเฮงการช่างเนี่ยต้องได้ของดีมีคุณภาพกลับบ้านอย่างแน่นอน
ม ค่ะ อ่าไหนๆเสียเงินแล้วเนาะก็แบบว่าเลือกที่ดีที่สุดให้ตัวเองดีกว่าดีกว่าแบบไปเสียเงินหลายรอบไปได้วัสดุไม่ดี
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ต้องเลือกที่ร้านง่วนเฮงด้วยอ่า
อ่า อ่าแน่นอนค่ะเพราะว่าที่นี่นี่การันตีในเรื่องของคุณภาพและการบริการนะคะ
ใช่ครับ ครับ
อ่า